สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการนำพื้นหลังออก ด้วยวิธีการผ่านเว็บไซต์นะครับ เข้าเบราว์เซอร์นะครับ และพิมพ์คำว่า Kapwing ครับ Kapwing เป็นเบราว์เซอร์ที่ให้บริการตัดต่อวิดีโอ แต่ผมจะนำเสนอแค่ลบพื้นหลังของวิดีโอเท่านั้นนะครับ เรามาเริ่มงานกันเลย คลิกที่ Studio นะครับ และคลิกที่ Get Start นะครับ และคลิกที่อัปโหลดเพื่อนำไฟล์วิดีโอที่คุณจะนำพื้นหลังออกเข้ามานะครับ คลิกที่จุด 3 จุด และคลิกที่เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แตะที่หน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อเปิดเครื่องมือลบพื้นหลังนะครับ คลิกที่เครื่องมือเอฟเฟกต์ครับ เครื่องมือลบพื้นหลังก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ คลิกอีกครั้งเพื่อลบพื้นหลังนะครับ ความรวดเร็วในการลบพื้นหลังขึ้นอยู่กับขนาดไฟล์ที่เรานำมาลบด้วยนะครับ เราสามารถปรับแต่งวิดีโอที่ทำสำเร็จแล้วได้อีกเล็กน้อยนะครับ เมื่อลบพื้นหลังสำเร็จแล้วก็ให้คลิกที่ Export Video นะครับ เพื่อบันทึกไฟล์ของเรา ต้องรอนะครับจนกว่าจะ Export Video สำเร็จ เมื่อ Export ไฟล์สำเร็จแล้ว คราวนี้เราจะบันทึกลงเครื่องของเราจริงๆแล้วนะครับ ผมว่าเป็นการง่ายดายนะครับ ไม่เปลืองเนื้อที่ในการลงโปรแกรมด้วย โปรดติดตามตอนต่อไป